ก็เป็นละครละครพี่แอน เป็นแนวที่ผมไม่เคยเล่น น่าจะเป็นพีเรียดแรกในชีวิต
ไปแสดงความยินดีกับหนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะ ต่อธนภพนะคะ ล่าสุดเนี่ยคว้ารางวัลนะคะสำหรับรางวัลนาฏราช แล้วก็อัปเดตเรื่องการที่ตัวเองเนี่ยพร้อมและใกล้ที่จะได้ไปเวิร์กช็อปละครของพี่แอนทองประสม และจะตื่นเต้นขนาดไหนนะคะและดีใจกับรางวัลที่ได้รับขนาดไหนไปฟังค่ะ
ขอบคุณสำหรับตัวที่สี่ครับนาฏราชขอบคุณ
ตัวที่สี่แล้ว
ดีใจมากครับวันนั้นคือแบบ แต่งหน้าไงจำที่โฟนอินได้ไหมใครได้ดูผมโฟนอิน เตรียมตัวไปงานอยู่ครับ แล้วก็จริงๆแบบไม่พยายามไม่คิดอ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ปีนี้คนที่เข้าชิงอ่ะ มันค่อนข้างเข้มข้น ขอบคุณฮะ ขอบคุณทุกคนที่ที่เห็นว่าใต้หล้ามันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็น จริงๆ ต่อให้ผมไม่ได้รางวัลอ่ะ ผมก็ภูมิใจในทุกงานของผมอยู่ดี แต่เวลา เวลามันได้รางวัลที่มันเกิดจากการ support อะไรที่แบบมันรูปธรรมมากๆ เช่นแบบจากจากคนในวงการด้วยกัน หรือจากแฟนๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เติมเต็มนะพี่ แต่ไม่ได้หมายความว่าการไม่ได้มันมันขาดนะครับ หมายถึงว่ามันก็ช่วยเติมเต็มให้เราแบบ มีความสุขมีกำลังใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ปลุกไฟตลอดเวลาในการทำงาน
ใช่ ตอนนี้ผมก็พร้อมสำหรับโปรเจกต์ใหม่โคตรๆเลย ก็เป็นละครละครพี่แอน เป็นแนวที่ผมไม่เคยเล่น น่าจะเป็นพีเรียดแรกในชีวิต แล้วก็ ผมจะงัด shade character ใหม่ ที่ทุกคนไม่เคยเห็นแล้วกัน ก็น่าจะตรงกันครับ เพราะผมว่าผมก็โหดไม่แพ้นะ
โอ้โหโหดมาโหดกลับงี้เหรอ
ไม่หมายถึงว่าเวลาเวลาทำงานเราจริงจังนะ
อ่าอ่า
เอาจริงนะ ผมยังไม่ทันได้โฟกัสเลยว่าแฟนๆว้าวไหมแต่ผมว้าวก่อนแล้วอะเป็นคนที่เฉี่ยวเฉี่ยวกันมาหลายทีแล้วครับ แต่มันเป็นการเฉี่ยวที่คนอาจจะงงเพราะว่าเราเราเกือบจะได้เจอกันแต่ไม่มีคนรู้ว่าเราจะได้เจอ
นี่ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหนุ่มต่อเก่งมากนะคะการแสดงไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
หล่อเก่ง เก่ง
แล้วก็ต้องติดตามผลงานด้วยนะ บอกว่าไม่ได้กังวล เพราะว่ามีขึ้นชื่อนะกองของพี่แอนก็บอกว่าโหดนะคะเขาบอกว่าก็ไม่ได้กังวลไม่ได้คิดถึงประเด็นนั้น
โหด เห็นบอกว่าเป็นพีเรียดในชีวิตเลยนะพีเรียดเรื่องแรกในชีวิตแล้วก็
นะคะ นี่ไง ค่ะ
คือต้องบอกว่ากองของพี่แอนทองประสมเนี่ยรังสรรค์นะฮะผลงานดีๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะฮะ